ชนเล่นข่าวนี้มามันจะเร็วเกินไปหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเราได้ข่าวมาสื่อมวลชนบอกว่ามีชื่อของ
ค่ะ
พี่โบ
อ่า ดร.เสกสกล อัตถาวงศ์เหรอคะ
อ่าพี่โบนี่ตำแหน่งปัจจุบันนี้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายก
ค่ะ
คือมีหน้าที่ในการที่จะออกมาโต้
อ่า
นะฮะข่าวทุกข่าวแทนนายกลุงตู่
ค่ะ ก็คือองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อ่านะฮะทีนี้พอมีข่าวออกมาแบบนี้ก็ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยเก็บตัวเงียบอยู่นะฮะแต่ว่าซินแสเข่ง
อ่า อ่า
อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องไปผ่าดวงมาให้
อืม
ไปดูดวงพี่โบ้หน่อยว่าเป็นยังไงโอกาสจะขึ้นถึงเก้าอี้รัฐมนตรีไหมครับน้องมิวฮะ
ดูดวงสักหน่อยคุณผู้ชมคะพี่โบตอนนี้อายุ ห้าสิบเจ็ด ย่าง ห้าสิบแปด นะคะ เชื่อว่าตอนนี้ก็ดูอยู่แล้วค่ะ ฟังเสียงน้องนะคะพี่โบคะ เรียกว่าเป็นขุนศึกข้างกายค่ะของท่านนายกนะคะ ทีนี้ซินแสเข่งก็บอกว่าถ้าดูดวงชะตาราศีของพี่โบเนี่ย เรียกว่ามีกำลังธาตุเดียวกันกับแม่ทัพก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าท่านนายกนี่แหละค่ะ เป็นดวงชะตาเสริมกัน เปรียบเสมือนขุนศึกในกองพร้อมเป็นนักรบคู่กาย เลี้ยงไว้ไม่เสียหลายเพราะประเภททำงานถวายหัว อีกทั้งได้ดวงสนับสนุนเป็นดวงเสริมคู่บารมี ปีนี้ตกดาวเกื้อหนุน มีโอกาสในตำแหน่งหน้าที่และการงานที่ดีค่ะอ่า
อ่านะฮะอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากกรณีของผู้กองธรรมนัส
ใช่ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของเนชั่นกรองข่าวเจอกันใหม่จันทร์หน้านะคะ จันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเย็นค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ